สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้ววันนี้นะคะ มาชวนทำค่ะ โดนัทญี่ปุ่นนะคะ ซอสนมสด เยิ้มๆกันแบบนี้เลยค่ะ รับรองอร่อยชัวร์นะคะ แต่ก่อนไปดู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ
เราเลือกใช้นะคะ แป้งอเนกประสงค์ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องร่อนแป้งก่อนค่ะ ซึ่งเราจะร่อนแป้งอเนกประสงค์ทั้งหมดเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ให้เพื่อนๆใส่เกลือนะคะ และพักส่วนนี้ควรให้เข้ากันและพักทิ้งไว้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาทำในส่วนของยีสต์กับนมนะคะ ซึ่งเป็นนมต้องเป็นนมอุ่นเท่านั้นนะคะ อย่าเป็นนมร้อนนะคะ ไม่งั้นยีสต์จะตายค่ะ หลังจากนั้นใส่น้ำตาลเพื่อให้เป็นเชื้อยีสต์นะคะ ซึ่งน้ำตาลจะช่วยยีสต์พองตัวเร็วขึ้นค่ะ หลังจากนั้นค่ะใส่เนยสดค่ะลงไปนะคะ ที่เป็นเนยละลายนะคะ หลังจากนั้นใส่ไข่ไก่นะคะ เพื่อเพิ่มความนิ่มนะคะ อีก1ฟองนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันและไปใส่ในตรงกลางของยีสต์ในแป้งนะคะ ตรงกลางของแป้ง และหลังจากนั้นนะคะ ใช้พายตะล่อมให้เข้ากันค่ะ พอพายตะล่อมเป็นก้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งทีนี้นะคะ เราต้องมาขั้นตอนการนวดกันนะคะ แนะนำนะคะให้ใช้พื้นนะคะ ผิวที่นวดง่ายๆหน่อยนะคะ ซึ่งการนวดของเรานะคะ เราจะต้องโรยแป้งลงไปก่อนค่ะ โรยแป้งเสร็จนะคะ เราจะใช้มือในการนวดค่ะ แต่ลักษณะการนวดของที่ช่องเค้กหม้อแกงใช้ก็คือ นวดโดยการใช้การฟาดนะคะ ลงไปในบนโต๊ะนะคะ หรือเคาน์เตอร์แรงๆนะคะ เพื่อช่วยให้นะคะ ลักษณะการนวดจะเร็วขึ้นนะคะ เหมือนเราใช้เครื่องตีนั่นเองค่ะ ฟาดลงไปเลยค่ะ ฟาดมีแรงเท่าไหร่ฟาดไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้พักในส่วนนี้ไว้โดยปิดฝาให้ขึ้น2เท่า
เราได้ในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็เอาออกมาเลยค่ะ แล้วนวดนะคะ ชกไล่ลมนิดนึงแล้วก็นวดนะคะ เพื่อที่จะขึ้นรูปแล้วก็พักไว้เนาะ ชกไล่ลมนะคะ ทั้งหมด เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นก้อนๆในลักษณะอย่างนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เรามาแบ่งกันค่ะ พอแบ่งนะคะ เราจะใช้แป้งอเนกประสงค์โรยนะคะในถาดไว้เลยนะคะ จะได้เวลาทอดเนี่ยมันไม่ติดนะคะ เราก็จะโรยแป้งอเนกประสงค์ไว้นะคะ ทั่วถาดเลยนะคะ แล้วก็เอา แป้งโดนัทที่เรานั่นไว้นะคะ พัก โรยไว้ให้ทั่วเลยนะคะ เราจะใช้ตาชั่งในการแบ่งนะคะ เพื่อที่จะให้โดนัทนะคะ เท่ากันนะคะ โดยที่เราจะใช้ก้อนหนึ่งประมาณ10นะคะ เราแผ่แป้งออกนะคะ แล้วก็ลักษณะอย่างนี้นะ นี่นะคะ จีบอย่างนี้นะ แล้วขึงนะคะ ก้อนกลมๆ ให้ตั้งมือลักษณะอย่างนี้นะ นี่นะคะ แล้วนำไปใส่ถาดค่ะ ใส่ถาดที่เตรียมไว้ในเราทำอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็เอาผ้าขาวบางนะคะ ปิดไว้นิดนึงนะคะ เพื่อให้มันพองขึ้น2เท่านะคะ หรือใครจะใช้แรปอาหารก็ได้นะคะ
หลังจากขึ้นฟู2เท่าแล้วนะคะ พอได้ที่ปั๊บนะคะ เราเจาะรูตรงกลางค่ะ เป็นกลมๆอย่างนี้นะคะ ไปทอดในน้ำมันที่อุณหภูมิ 150 องศาค่ะ โดยที่ทอดข้างละ 1 นาทีเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นเราพักให้เย็นค่ะ เรามาทำซอสนมโรงเรียนกันต่อค่ะ
มันจะค่อยๆนะคะ ขยายตัวกันเองนะคะ เห็นไหม นะคะ เราจะใช้ไฟต่ำสุดเลยนะคะ ในการทอดนะคะ เพื่อที่จะให้สวยงามมาก
เรียนกันเลยค่ะ
จะค่อยๆคนนะคะ จนให้เนื้อข้นขึ้นนะคะ แต่ไม่ต้องข้นมากนะ แล้วพักให้มันเย็นนะคะ แล้วถึงจะไปจิ้มโดนัทกันนะคะ แล้วก็จัดนะคะ ในเป็นชุดไปเลยนะคะ ลน เอาละค่ะ ปิดไฟค่ะ ค่ะ พอทุกอย่างเย็นหมดแล้วนะคะ เราเจาะรูโดนัทตรงกลางนะคะ ด้วยตะเกียบค่ะ เจาะได้ในลักษณะอย่างนี้เสร็จ เราบีบนมโรงเรียนลงไปค่ะ เน้นๆเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ได้โดนัทไส้ทะลักซอสนมโรงเรียนกันแล้วค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ เมนูนี้ง่ายมากๆค่ะ แถมอร่อยมากๆ นัวมาก ย้ำเลยนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ